สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปิติพงศ์สุขวดชื่อเล่นชื่อน้องโฟกลิฟ My name is สติวัฒน์เฮงโก My nickname K.
เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางณัชชาบุญสิริธนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกพยอม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 เป็นผู้เข้าประกวดประเภท ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะระดับปฐมวัย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ขอนำเสนอผลงานดังต่อไปนี้ค่ะ การทำงานท่ามกลางความขาดแคลนในโรงเรียนขนาดเล็ก ให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพเป็นสิ่งที่ท้าทายยิ่ง ดิฉันได้อัญเชิญแนวพระราชดำริ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตลอดจนได้น้อมนำพระบรมราโชวาทขององค์พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นหลักคิดในการทำงานคือ เมื่อจะทำงานอย่าหยิบยกความขาดแคลนเป็นข้ออ้าง จงทำงานท่ามกลางความขาดแคลนให้บรรลุผลจงทำงานด้วยความตั้งใจและซื่อสัตย์ ทำให้มีพลังใจมหาศาลในการทำงาน เป็นพลังขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษาไปสู่ความสำเร็จในทุกๆด้าน และในฐานะบทบาทของผู้บริหารสถานศึกษา จึงต้องเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้มุ่งสู่โรงเรียนสุขภาวะ โดยการใช้ชีวิต ชุมชนและสิ่งแวดล้อมเป็นตัวตั้ง ขับเคลื่อนการจัดประสบการณ์ผ่านหน่วยการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้เรียน ให้เขาได้ลงมือปฏิบัติจริง ด้วยการบริหารแบบมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย โดยได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการ ที่มุ่งไปสู่โรงเรียนสุขภาวะระดับปฐมวัย ด้วยนวัตกรรม สุขภาวะเยี่ยม คุณภาพยอด ด้วยพยอมโมเดล by PLC สุขภาวะเยี่ยมหมายถึง ภาวะของผู้เรียนที่มีความสมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม เชื่อมโยงกันเป็นองค์รวมอย่างสมดุล คุณภาพยอดหมายถึง ผู้เรียนมีพัฒนาการตามวัย มีทักษะการคิดขั้นพื้นฐานอย่างง่าย มีทักษะชีวิต ทักษะการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ มีผลสัมฤทธิ์ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ขับเคลื่อนการดำเนินงานผ่านกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนด้วยพยอมโมเดล และผ่านกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ชุมชนทางวิชาชีพ Professional Learning Community โดยผู้บริหารและคณะครูได้พูดคุยเกี่ยวกับการพัฒนาด้านสุขภาวะทุกสัปดาห์ ขั้นตอนนวัตกรรม สุขภาวะเยี่ยม คุณภาพยอด ด้วยพยอมโมเดล by PLC มีดังนี้ P Potency พัฒนาศักยภาพ ส่งเสริมให้ครูมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการตามวัย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่าเริงแจ่มใส อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีวินัย รู้หน้าที่ มีความรับผิดชอบ ปลูกฝังจิตสาธารณะ A Awareness รับทราบตระหนักรู้ ร่วมคิดร่วมเปิดใจระดับชั้นเรียนและสถานศึกษา ทั้งคณะครู บุคลากร ผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษา มีจิตสำนึกและรับทราบตระหนักร่วมกันว่า เรามีเป้าหมายเดียวกันนั่นคือ ผู้เรียนเป็นสุข โรงเรียนเป็นสุข สภาพแวดล้อมเป็นสุข ครอบครัวเป็นสุข และชุมชนเป็นสุข Y York Together มุ่งสู่ความร่วมมือ ทุกฝ่ายร่วมขับเคลื่อนผ่านกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปีที่ได้วางไว้ ครอบคลุมทุกส่วน ทั้งทางด้านผู้เรียน โรงเรียน สภาพแวดล้อม ครอบครัว และชุมชน O Outcome คือองค์กรแห่งการพัฒนา ส่งเสริมให้ครูมีการออกแบบและจัดการเรียนรู้บูรณาการแบบมีส่วนร่วมอย่างหลากหลาย โดยใช้จิตวิทยาเชิงบวกในการพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการเป็นไปตามช่วงวัยอย่างเหมาะสม M Multimedia นำพาสื่อหลากหลาย ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ที่มีส่วนร่วมทุกฝ่าย ร่วมกันระดมทุนในการจัดซื้อจัดหาสื่อเพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างรอบด้าน จากนวัตกรรม สุขภาวะเยี่ยม คุณภาพยอด ด้วยพยอมโมเดล by PLC ส่งผลให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเป็นสุข โรงเรียนเป็นสถานศึกษาที่ปลอดภัย สภาพแวดล้อมเอื้อต่อการเรียนรู้ ครอบครัวเป็นสุข ส่งผลไปยังชุมชนของผู้เรียน เกิดภาพความสำเร็จมากมายเชิงประจักษ์ ภาพความสำเร็จของผู้เรียน ผลจากการจัดการศึกษาที่มุ่งสู่ด้านสุขภาวะระดับปฐมวัย ผู้เรียนได้รับการพัฒนาปลูกฝังตั้งแต่เยาว์วัย ส่งผลให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แจ่มใส มีพัฒนาการที่ดีโดยรวม ตลอดจนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งผลปรากฏชัดต่อการเรียนรู้ในด้านวิชาการ เมื่ออยู่ในระดับประถมศึกษา รางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะ ภาพความสำเร็จของครูผู้สอน รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐ.ระดับชาติ ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ด้านบริหารจัดการ คณะครูทุกคนได้รับเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขภาพความสำเร็จของผู้บริหาร เครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปี 2564 โล่รางวัลครูดีศรีสงขลา ปี 2563 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษา เหรียญทองผลงาน1โรงเรียน1นวัตกรรม ประจำปี 2564 ระดับภูมิภาค รางวัลโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดีรุ่นที่ 6 ระดับประเทศ ปีการศึกษา 2563 รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐ.ระดับชาติ สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการ ดิฉันในฐานะผู้นำเสนอสรุปผลงานในครั้งนี้ คาดหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้รับคำแนะนำจากคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้